เอามาแล้วเหรอ วันนี้ก็มาดูกระบวนการล้างภายในรื้อหมดอันนี้เป็นตอนเดียวตอนนี้ก็รื้อพรมออกนะครับรื้อถอดเบาะออกกว่าจะได้แต่ละคันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่รื้อแบบนี้ก็ดีแล้วก็คลีนให้หมดเลยรถจะได้หอมๆนะ มันจะได้ประทับใจนะครับรถทุกคันถ้าเป็นรถใหม่น้อยๆหรือว่าปีใหม่ๆนะบางคันก็ไม่ต้องรื้อแต่รถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วบางคันเรารื้อหมดแบบนี้เลยนะครับก็จะได้เห็นว่ามันสภาพมันแบบไหนก็นะครับรถชนไม่ชนดูตอนรื้อดูง่ายนะครับแต่ไปดูพรมกันหน่อยเมื่อวานเขาซักพรมอย่างที่เราบอกไว้เราจะเอาจมูกมาจุ่มดูว่ามันหอมไหมพิสูจน์ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับเพราะเราคนขาย ใช้ได้หอม ให้ลูกค้ามั่นใจว่ามันซักแล้วมันหอมมันไม่ใช่ซักแล้วก็เหมือนเดิมนะครับนี่น่าจะเป็น All New คันฝาคาร์บอนอันนี้ก็เดี๋ยวพิสูจน์ไป หอมของมันจริงๆว่ะใช้ได้อันนี้มันไม่น่าจะโดนบ่น เบาะ <laughs> ต้องพิสูจน์อีกแล้ว <laughs> หอมอันนี้เบาะ All New ฟอกทุกคันซักฟอกใหม่หมดอันนี้เป็นตอนเดียวที่เราดูรถเมื่อกี้ครับอันนี้ก็ซักใหม่เป็นพลาสติกแต่ก็มีคราบน้ำเข้าอะไรเปื้อนมาผ่านการใช้งานมามันเปื้อนอยู่แล้วเรารื้อทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพรมนะครับชิ้นส่วนอันไหนที่มันถอดล้างได้ใหม่แต่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะชำรุดหรืออะไรนะครับพวกกิ๊บพวกอะไรเราใส่ให้ใหม่หมดเดี๋ยวมานั่งคุยกับพระสักหน่อยมั่นใจใช่ไหมว่ามันจะสะอาด
มั่นใจครับ
หอมไหม
หอมครับเพราะเราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรทีเด็ด
โอ้โหมีสูตรทีเด็ดนะครับนี่ครับกว่าจะได้ออกไปจอดขายแต่ละคันนะครับ อันนี้เป็น ที่มันปิดเป็นอาร์คเขาเรียกกระดูกงูเราก็รื้อออกมาล้างใหม่อันไหนที่ถอดได้เราถอดหมดนะครับเพื่อความสะอาดของมันสะอาดอยู่นะครับให้มั่นใจได้ว่าเรารื้อทั้งหมดรื้อทุกคันนะครับให้ลูกค้ามั่นใจในกระบวนการทำความสะอาดของเราได้ก็จะประมาณนี้นะครับด้านนี้จะเป็นด้านหลัง ส่วนด้านนี้จะเป็น ขัดสีนะครับรถคันไหนที่ไม่ต้องเก็บสีเราก็เอามาขัดสีอันนี้เป็นรถที่ตีเทิร์นเข้ามานะครับเราไม่ต้องเก็บสีเราก็เอามาขัดสีให้ลูกค้าช่างขัดเขากำลังขัดอยู่รถบางคันที่เอามา turn หรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่เก็บนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องทำนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างแบบนี้สะเก็ดหิน อันนี้ขัดไม่ออกนะครับแต่อย่างนี้เราขัดออกเราขัดให้ใหม่ สีเดิมๆนะครับจะดีกว่าสีที่ทำใหม่อยู่ได้นานทนแดดทนฝนนะครับรถบางคันจอดตากแดดนี่ถ้าทำสีทั้งคันหลังคาจะด้านลอกพองแต่คันนี้ผมตีแรกเข้ามาในสภาพแบบนี้ผมก็ ขัดสีแล้วเดี๋ยวจอด ขายได้เลย ก็จะประมาณนี้ครับของหลังบ้านแล้วก็ฝ่ายทำความสะอาดอาจจะไม่ดีเท่าที่อื่นนะครับแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดขายเองตรวจเองทำคลิปเองทำคอนเทนต์เองมันรู้หมดครับว่าจะต้องทำตรงไหนนะครับให้ลูกค้ามั่นใจได้เลย